สวัสดีเมืองเลยมื้อนี้เซฟไพ่ได้มีโอกาสมานมัสการพระธาตุศรีสองรัก ทางขึ้นก็สิมีพญานาคมีเนื้อหมอเป็นตาฮักเป็นสถาปัตยกรรมล้านสาง ส่วนข้อห้ามเพิ่นบ่ให้ใส่สีแดง ตำนานที่น่าฮู้ก็เป็นสถานที่คู่บ้านคู่เมือง สร้างขึ้นในยุคสมัยหงสาวดีรุ่งเรืองกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาจากไทยกับพระเจ้าไส้เศรษฐาธิราชจากล้านสาง มาจับมือซิกแฮนกันและก็สัญญาว่าสิบ่ล่วงล้ำดินแดนอยู่แคว้นไผแคว้นมันเอิ้นสั้นๆว่า เอ็ม โอ ยู อีกเรื่องต้องหูเพิ่นบ่อนุญาตให้สตรีเข้าไปภายในบริเวณต้องห้าม ข้างในกับประดิษฐานพระประธาน เชฟไพก็เดินตามเพื่อไปติดแผ่นทองเพื่อเป็นสิริมงคล ผู้ละคนก็สงสัยว่าเชฟไพก็หูดีเอากับเพิ่นมีประวัติให้อ่านเนาะ ส่วนงานสมโภชพระธาตุศรีสองรักที่จัดขึ้นทุกๆ ปี ในวันที่ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนหกสาวด่านซ้ายก็สิตกลงกันเฮ็ดขี้เพิงมาถวาย และก็มีตำนานอีกมากมายแม่นไผสนใจก็ไปหาอ่านเอา อันนี้ละข้างตีละดังทั่วทิศอันนี้กล้องวงจรปิดบ่ได้เกี่ยวกับตำนานอีหยัง โชคหมานทุกพื้นที่ถึกลอตเตอรี่ทุกๆท่าน มีโอกาสก็มานมัสการพระธาตุนำกัน